สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดอาลัยเจ้าชายนิทราแห่งราชวงศ์ซาอุ สิ้นพระชนม์สิริอายุ 36 ปี เจ้าชายอันวาลิด บินคอลิด บินตาลาน อันซาอูด หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าชายนิทรา ผู้ทรงอยู่ในภาวะโคม่ายาวนานกว่า 20 ปี จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่พลิกผันชีวิต พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วในวัย 36 ปี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าชายคอลิด บินตาลาน บินอับดุลอาซิด พระบิดา ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ผ่านแพลตฟอร์ม X Twitter ว่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธาต่อพระประสงค์ของอัลเลาะห์ และด้วยความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง ข้าพเจ้าขอประกาศการจากไปของบุตรชายที่รัก เจ้าชายอันวานิด บินคอลิด บินตาลาน บินอับดุลอาซิด อันซาอูด ขอพระองค์ทรงเมตตาและโปรดดวงวิญญาณของพระองค์ ย้อนกลับไปในปี 2005 ขณะที่เจ้าชายอันวาลิดมีพระชนมายุเพียง 15 พรรษา ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างร้ายแรงในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ขณะกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยทหารแห่งหนึ่ง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระองค์ได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่สมอง และเข้าสู่ภาวะโคม่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตลอดระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษ ครอบครัวของพระองค์ไม่เคยละทิ้งความหวัง และยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด การจากไปของเจ้าชายนิทราจึงนำมาซึ่งความโศกเศร้าแก่ราชวงศ์และผู้ที่ติดตามเรื่องราวของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ